ขอบคุณ สิบสอง ล้านดวงใจนะครับ ที่เข้ามาฟังนะฮะ ลงมาเลยฮะ ลงมาพูดกันเลยครับ <laughs> อืม เอ่อ คำที่ว่า เหนื่อยกับอะไรใครนี่นะ ยายน้องไอรินชาแนล สวัสดีครับผม เอ่อ ยายน้องไอรินก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะ เอ่อ แต่เพื่อนๆแต่ละคนนี่ก็อาจจะแบบนานๆเจอกันทีเนาะ เพราะว่า อ่า ที่มาที่ไปเนาะ ยายน้องไอรินเนาะ ที่มาที่ไปเราที่เรารู้จักกันเนี่ย ก็ประมาณนั่นแหละเนาะ อืม เป็นอันเข้าใจอ่ะ นะ สกลนครเนาะ <laughs> ที่ ที่เรารู้จักกัน เออ เข้าใจอยู่ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าใครนะว่า เอ่อ ใครจะเข้าหรือใครจะออกอะไรเงี้ย ไม่ว่ากัน เพราะว่าผมแน่นอนอ่ะ ไม่ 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 ไม่พูดประเด็นในเรื่องนั้นนะครับ อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผมก็ใช้ ตั้งแต่ยายน้องไอริน ยาย เอ่อ ยายน้องอิคคิว ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ ตั้งแต่ น่ะ สายโน้นน่ะ อืม ที่เมื่อประมาณสักตั้งแต่ปีหกสอง หกสองหก เออ หกสาม เนาะ ตั้งแต่ปีหกสามมาเข้าใจอยู่ แต่ว่า อืม เราจะไม่พูดถึงประเด็นนู้น แต่ว่าก็ให้มันเป็นไปตามทำนองคองธรรมก็แล้วกันเนาะ นะครับ ใช่ อืม ใช่จ้า ใช่ไหม ก็ให้เป็นไปตามนั้นเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนะ ผมตามมากเลยแบบ เออ อยากรู้ความเป็นมาเป็นไปอะไรมากมายอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ <laughs> พอ เออเนาะ อย่าน้องเลยเนาะ พอไปมานะ เขาก็แบบ ข้างนู้นก็มาเข้าข้างนี้ เออ ข้างนี้ก็ไปเข้าข้างนู้นอะไรเงี้ย แต่ก็เข้าใจหรอกในโลกออนไลน์อ่ะครับ มันก็ มันก็จะประมาณนี้แหละ มันก็จะประมาณนี้เนาะ ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไง ก็เลย ผมก็เลยแบบ เออ ถอยออกมา ถอยออกมาแล้วก็ดู ดูความเป็นมาเป็นไปนะครับ ดูความเป็นมาเป็นไปว่า เออ เออ มันเป็นยังไง ที่จริงอะผม ผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลยฮะ เพราะมัน มันก็ผ่านมาแล้วนะ แต่กำลังใจก็ยังมีให้เสมอนะ สำหรับแล้วแต่ใครนะ ก็ยังให้กำลังใจอยู่เสมอแหละ ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปนะ เนาะ ยายน้องอลินเนาะ ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตาม ตามนั่นแหละ นะครับ อืม เราคือเพื่อนจ้ะ ใช่ใช่ยายน้องอลินใช่จ้ะ ใช่ใช่แต่สมัยนู้นน่ะ <chuckles> เออ พูดถึงนี่เนาะ ยายน้องไอรินเนาะ พูดถึงว่าตั้งแต่สมัยที่ เวลาเราไปบ้านไหนเนาะ ยุคก่อนๆนะ ยุคก่อนๆเนี่ย เขาไม่ได้ให้ประแจกันง่ายๆเนาะ ประแจเนี่ยก็คือแอดมินเนี่ย อืม อุ้ยสมัย สมัย สมัยผมนะ ที่ ที่ไปคุกคีอยู่เมื่อ เอ่อ ปีหกสองหกสามนะ โอ้ย พอได้ประแจสีฟ้าเนี่ยดีใจมาก ดี ดีใจมากๆเลย ว่ามัน มัน มันเป็นเหมือนอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับสิทธิ สิทธิพิเศษนะ ในความรู้สึกนะ นะครับ แต่ทุกวันนี้ก็คือ ในความเข้าใจก็คือ สามารถแบบไปให้กำลังใจแบบกดจิ้ม กดจิ้มไปแล้วก็มันจะให้กำลังใจไปถึงบ้านได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่า แต่ว่าถ้าสมัยนู้นน่ะ โอ้โห ในการที่จะให้ประแจกันเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ ต้อง เอ่อ ต้องคนคนนั้นต้องไปในช่องนั้นบ่อยๆ ใช่ไหมครับ ยายน้องไอรินใช่ไหม อ่า ต้องไปในช่องนั้นบ่อยๆ ให้เห็นหน้าบ่อยๆ ให้เห็นคอมเมนต์บ่อยๆ เขาถึงจะให้ประแจสีฟ้าขึ้นมานะ เออ มันเป็นความภาคภูมิใจจริง แต่ว่าทุกวันนี้ก็โอเคแหละ มันก็ มันก็เปลี่ยนไปเนาะ ก็ไม่ว่ากันละ มันก็เปลี่ยนไป ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปก็ อ่า อ่า สมัยก่อนนี่ก็อาจจะให้ประแจกันเนี่ย ด้วยความไว้วางใจ ด้วยความรัก ด้วยความไว้วางใจ แต่ทุกวันเนี่ย ให้ไปเลย รักทุกคน ใช่ไหมยายน้องไอรินใช่ไหมเออ ไม่ลืมนะฮะยายน้องไอรินผมผมไม่เคยลืมนะมียายน้องไอรินยายน้องอีคิว อ่าผมขอพูดตรงนี้ได้ไหมเพราะผมพูดในสิ่งดีๆนะไม่เป็นไรนะก็มี อ่าน้องพรสายทิพย์ สายเขียว มนตรีแอดมนตรีกลุ่มพลังมด โอ้เยอะแยะมากมาย นั่นแหละเยอะเยอะมาก นะ แต่ตอนนี้ก็ก็แค่เอ่อ ดูความเป็นมาเป็นไปเนาะดูความเป็นมาเป็นไปว่าเขาจะเป็นอะไรยังไง นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเราเราจะพูดในแง่ของ กฎหมาย มันก็อาจจะสุ่มเสี่ยงนะ เพราะบางทีเราเผลอปากพูดไปเงี้ย ใช่ไหม เพราะเราแบบ ถ้าพูดอะไรไปมันก็ไม่ค่อยจะ เออไม่ดีสำหรับตัวเราเราก็ไม่พูดดีกว่า ปล่อยให้ ดำเนินการต่อไปอะไรประมาณนั้นแหละอืม อืม เราไม่พูดถึง เราไม่พูดถึงแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันจ้าโอเคได้ครับ เพราะทุกวันนี้ที่พี่อยู่ท่านนะวางลิงก์เราจึงใช้ประแจหากันนะจ๊ะเออใช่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  อ่าใช่ครับยายน้องอะไรเนี่ยช่วงนั้นมีความหมายมากเลยนะ โอ้ยเออจริงถ้าใครไม่รู้นะ กว่าจะให้ประแจฟ้าฟ้ากันได้เนี่ยโอ้โห ต้องไว้วางใจกันจริงๆนะถึงจะให้กันได้อะ เออบางคนยึดบางคนแบบ บางคนแบบประมาณว่าแบบ บ้านบ้านหนึ่งของเราเนี่ย เออต้องให้ประแจกันประมาณ ได้ สามสามคนสี่คนก็พออะไรอย่างเงี้ย อืม นะก็ประมาณนั่นแหละ อืมใช่ใช่ ใช่ อืม นะครับ ก็ไม่รบกวนเพื่อนๆมากนะ วันนี้ ก็จะแบบอยากจะระบายอ่ะพอดี อืมพอดีแบบอยากจะระบายแต่ว่ามัน มันก็อึดอัดอยู่ในใจเนี่ยนะ แต่บางทีอยากจะพูดก็เหมือนจะพูด ก็ไม่ได้เยอะ พูดก็พูดไม่ได้เยอะ ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สดเท่าไหร่หรอก นะสเปะสปะอยู่ ขอบคุณแม่น้องไอรีนมากๆนะครับ วันนี้ บ๊ายบายวันนี้วันนี้บ๊ายบาย <chuckles>